สวัสดีครับ วันนี้ฟุตบอลข้างถนนจะมาวิเคราะห์ดีลมหากาพย์ สี่สิบแปด ชั่วโมงแฟรงกี้เดอยอง มหากาพย์ที่ยังรอข้อสรุป กลายเป็นมหากาพย์ยืดยาวที่ทำเอาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็งกันไม่น้อย สำหรับกรณีของเดอยอง กองกลางชาวดัตช์ของบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวว่าโดนปีศาจแดงหมายตามมาตั้งแต่แรก ทางด้านของกุนซือเทนฮากนั้น ว่ากันว่าเดอยอง คือเป้าหมายอันดับหนึ่ง กูรูหลายสำนักบอกว่า เทนฮากต้องการเปลี่ยนแปลงแดนกลางของปีศาจแดงใหม่ ให้มีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนเกมมากขึ้น ทั้งการเก็บบอล คอนโทรลบอล การสร้างสรรค์เกมรุก ยอดกุนซือชาวดัตช์ปักหมุดเป้าหมายไว้สองคน คือ เดอยองกับคริสเตียนอีริกเซนกองกลางชาวเดนมาร์กที่หมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ด รายหลังประสบความสำเร็จเรียบร้อย เหลือก็แต่เดอยองที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆ กระแสข่าวก็พลิกกลับไปกลับมา เดี๋ยวเจ้าตัวอยากย้าย เดี๋ยวไม่อยาก บาร์ซ่าเองก็มีท่าทีแข่งขันไม่อยากปล่อยขาย อีกพักหนึ่งก็ยอมเจรจา รายงานล่าสุดคือสองสโมสรตกลงค่าตัวกันได้เรียบร้อยที่ค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร บวกโบนัสตามผลงานอีก สิบ ล้านยูโร แต่เป็นนักเตะที่ไม่อยากย้าย ว่ากันว่าเหตุผลเบื้องหลังท่าทีขัดขืนของเดยอง เป็นแผนที่เอเย่นวางไว้ เพื่อบีบให้บาร์ซ่าต้องจ่ายค่าเหนื่อยที่ยังติดค้างเขาช่วงโควิดราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ แต่เรื่องนี้ดูไม่จบง่าย เมื่อมีประเด็นใหม่มาอีกว่าเดยองสนใจย้ายร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกหรือเชลซีมากกว่า เพราะนอกจากจะเป็นทีมชั้นนำของยุโรปแล้ว ยังการันตีการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีอีกด้วย กระนั้นก็มีรายงานว่าเทนฮากได้บอกกับผู้บริหารแมนยูว่าให้พยายามติดต่อทาบทามเดยองให้ได้ ถึงไม่ทันช่วงพรีซีซั่นและเปิดฤดูกาลไปแล้ว ความปัจจัยครั้งนี้ ตัวเทนฮากเองให้สัมภาษณ์ไว้ตอนได้อีริกเซนมาร่วมทีมว่าการเสริมทัพนั้นไม่ใช่แค่สักแต่ซื้อนักเตะเข้าทีม แต่ต้องเป็นคนที่ใช่ด้วย ซึ่งอีริกเซนคือนักเตะที่ใช่ในความคิดของเทนฮาก และแน่นอนว่าถึงเขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่ถึงตอนนี้เดยองก็เป็นอีกคนที่ใช่ในความรู้สึกของกุนซือชาวดัตช์คนนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามหลังตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลง พีทโอรุก นักข่าวสายกีฬาเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงติดตามสถานการณ์ของเดยอง กองกลางบาร์เซโลนาอย่างใกล้ชิด มิดฟิลด์ชาวดัตช์ตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังอดีตเจ้านายอย่างเทนฮากถูกแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่ แม้มีข่าวว่ายูไนเต็ดจะบรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาได้เรียบร้อยแล้ว แต่เดยองก็ปฏิเสธที่จะย้ายทีม ทำให้ดีลดังกล่าวเป็นอันต้องล่มลงไป อย่างไรก็ดีโอรุเชื่อมั่นว่ายูไนเต็ดยังคงจับตาสถานการณ์ของเดยองอย่างใกล้ชิด ขณะที่แข้งรายนี้กำลังเผชิญความยากลำบาก ในการชิงตำแหน่งตัวจริง ถ้าการมาของเดยองประสบความสำเร็จก็อาจจะตอบโจทย์ที่เทนฮากต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแดนกลางของแมนยูที่ขาดความลื่นไหลและอันตรายมาตั้งแต่หมดยุคของพอสโค แล้วที่ต้องเผื่อใจเอาไว้คือ ไม่ใช่ทุกอย่างจะลงเอยอย่างที่ต้องการ หากข่าวลือเรื่องบาเยิร์นและเชลซีเป็นจริง หรือเรื่องที่เจ้าตัวบอกอยากอยู่บาร์ซ่าต่อมาจากใจจริง แมนยูก็ต้องมีแผนสำรองเอาไว้ แต่ย้ำว่าต้องเป็นแผนสำรองที่ใช่ด้วย ไม่เช่นนั้น ก็จะเหมือนเหตุการณ์ก่อนๆที่ลงเอยด้วยความชิบหาย ซึ่งเชื่อว่าแฟนผีหลายคนไม่อยากเห็นอะไรแบบนั้นอีกแล้ว เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เกี่ยวกับดีลในครั้งนี้ และอย่าลืมกดไลค์ให้กับฟุตบอลข้างถนนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ฟุตบอลข้างถนนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ